สวัสดีครับ วันนี้นะครับผมก็จะมาแนะนำ licks ง่ายๆ ที่สร้างจาก A minor Pentatonic Scale นะครับ แล้วก็เพิ่มเติมโน้ตเข้าไปบางตัวนะครับ เอามารวมกันเพื่อเป็น lick สำหรับคอร์ด A minor เซเว่น กับคอร์ด ดี เซเว่น นะครับนะครับขั้นแรกเราลองมาไล่ A minor Pentatonic Scale กันก่อนนะครับ ช่องที่ ห้า เราเริ่มจากสาย หก ซึ่งผมคิดว่า A minor Pentatonic Scale นี้นักกีตาร์หลายคนคงไล่ได้อยู่แล้วนะครับนะครับ เริ่มช่องที่ที่ ห้า สาย หก นะง่ายๆแบบนี้ ส่วนโน้ตที่ผมเพิ่มเติมขึ้นมานะครับ ที่เอามาให้อลองเล่นดูก็คือจะมีโน้ตตัว F sharp สายที่ สี่ นะครับ ช่องที่ สี่ F sharp F sharp D F sharp แล้วไปโน้ตตัว D สาย ห้า ช่องที่ ห้า นะครับ แล้วก็ไปโน้ตตัว E สาย ห้า ช่องที่ เจ็ด ครับ แล้วก็กลับมาสาย สี่ ตัว G นะครับ แล้วก็มาจบที่ตัว F sharp สาย สี่ ช่องที่ สี่ นะครับ เป็นอย่างนี้ครับ เมื่อรวมกันนะครับ เอา A minor Pentatonic Scale นะครับ รูปนี้ บวกกับ choice เมื่อกี้ที่ผมให้ไปนะครับ คือ ก็จะเป็นเราสามารถใช้ไอเดียอันนี้นะครับได้กับ A minor Pentatonic Scale นะครับ ที่ไล่จากเสียงสูงมาเสียงต่ำได้ คือเริ่มจากสาย หนึ่ง ช่องที่ ห้า เหมือนกันครับนะครับ หลายคนเล่นได้อยู่แล้วนะครับ ฟอร์มนี้ คราวนี้เราก็จะเพิ่มส่วนที่ สอง เข้าไปคือตัว F sharp สาย สี่ ช่องที่ สี่ นะครับ F sharp โน้ตตัว D สาย ห้า โน้ตตัว E สาย ห้า ช่องที่ เจ็ด นะครับ โน้ตตัว G สาย สี่ ช่องที่ ห้า นะครับ ลองดูนะครับนะครับโอเคนะครับ